อยู่เมืองนอกการเช็คพยากรณ์อากาศสำคัญมากเด้อสาวๆ พยากรณ์อากาศอาทิตย์นี้อังคาร
วัน
สิบหก องศาวันพุธขึ้นไปที่
พอมา
ยี่สิบ ส่วนวันพฤหัสกับวันศุกร์ลงมานิดหน่อยค่ะ สิบเก้า องศา ที่บอกว่ามันสำคัญ
ที่
เพราะว่าเราต้องแต่งตัวให้เข้ากับสภาพอากาศในแต่ละวันนี้ก็เลยจะมาเปิดตู้
วัน
เพื่อที่จะมาเตรียมเสื้อผ้าไปทำงานในแต่ละวันตามสภาพอากาศ วันนี้เป็นวันจันทร์เป็นวันหยุด
วันนี้
bank holiday เรามาเริ่มกันที่วันอังคารเลยนะคะ
เดย์
สิบหก องศาต้องเป็น jumper ตัวนี้แล้วล่ะสีชมพูหวานแหววเลยจ้ะพี่น้องส่วนวันพุธนั้นอุณหภูมิจะขึ้นไปถึงประมาณ
ค่ะ ส่วน
ยี่สิบ องศามีแดดอีกต่างหากพี่น้อง
แถม
ก็เลยต้องใส่อะไรที่มันเบาบางนิดนึงส่วนวันพฤหัสกับวันศุกร์นั้นก็น่าจะคล้ายๆกับวันพุธจ้ะ
ส่วน
เพราะว่าอากาศแค่ สิบเก้า องศา
เสื้อ
ผ้าที่มีอยู่ในตู้ก็เป็นไปตามฤดูกาลจ้ะพี่น้องพอเข้าหน้าหนาวเราก็ต้องโละทั้งเซ็ตคนสมถะอย่างเราก็มีเสื้อผ้าแค่นี้ละจ้ะพี่น้องเสื้อผ้าก็จะเรียบง่ายตามหน้าตาของคนใส่ตกลงว่าวันอังคาร
เดี๋ยว คน เสื้อ ตก
สิบหก องศาใส่สีชมพูตัวนี้คู่กับยีนตัวนี้จ้ะ เห็นมันยับยับอยู่ก็คือยังบ่ได้รีดเด้อจ้าเสื้อไปแล้วทีนี้เราก็ต้องมาเลือกกางเกงเด้อพี่น้องปกติก็แต่งตัวไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว
เลือก ปก
โอ้ยมันก็จะมาเลือกยากแท้ว่าอย่างวะบอกว่าถ้าเกิดว่าลุงเดออยู่ช่วยเลือกนี่มันจะง่ายขึ้นเลยเด้อพี่น้องค่อยจะบอกให้
จะ
อ่ะในเมื่อลุงเดอไม่อยู่เราก็ต้องเลือกเองละทีนี้ หลังจากเลือกไปเลือกมาแล้วก็เทียบไปเทียบมาอยู่นานนั้น เราคิดว่าเสื้อตัวนี้น่าจะไปกับกางเกงสีน้ำตาลตัวนี้ได้พี่น้องว่าทางใดได้จ้ะ ส่วนเสื้อสีฟ้าตัวนี้น่าจะไปกับกางเกงตัวนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นโทนสีเดียวกัน ส่วนเสื้อเชิ้ตสีขาวลายสีน้ำเงินใส่กับกางเกงสีน้ำเงินก็น่าจะไปกันได้ดีอยู่เนาะพี่น้องว่าบอจ้ะอันนี้เป็นการเตรียมไว้ล่วงหน้าแต่ถึงวันจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า
ใส่ อัน พี่น้องจ๋าวันอังคารก็เป็นไปตามที่คาดการไว้เด้อ
ก่อนอื่นใส่เสื้อทับก่อนจ้า
จากนั้นก็ตามด้วยเสื้อสีชมพูตัวนี้
แล้วก็พับสายเสื้อได้เนาะมันอีได้เห็นสวดทรงองค์เอวได้จ้า
จบไปแล้ววันอังคาร
มาวันพุธละทีนี้อุณหภูมิ
อุณ
ยี่สิบ องศา
จัด
สีฟ้าสดใสตัวนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเสื้อทับคือเกาเด้อเดี๋ยวมันอีโปอ่ะติดกระดุมเสร็จแล้วก็เอาใส่เสื้อเข้าในเป็นปกติจ้ะ
ใส่
ตามคอนเซปต์ของเด็กเรียบร้อยเนาะ มือนี้ใส่ไอ้อย่างที่มันเบาๆค่ะ กับลุคนี้เป็นจังใดได้จ้ะพี่น้องมาวันพฤหัสทับกะอียับยับได้ยาวากันเด้อ
ต่อ เสื้อ
มันอยู่ข้างในหรอกเนาะบ่มีไผเห็นใส่เสื้อตัวนี้จ้าวันพฤหัสก็ใส่เข็มขัดสีชมพูหวานแหววพี่น้อง
แล้วก็
เพราะว่ากางเกงตัวนี้มันแอบหลวมได้ละทีเนี้ยวันพฤหัสต่อมาวันศุกร์กับลุคน้ำเงินขาวเอาเสื้อเข้าในคือเก่าพี่น้อง
ได้ ดวง
มือนี้กางเกงฮัดหน่อยนึงจ้ะบ่รู้ว่ากินหลายขึ้น หรือว่ากางเกงมันหดเฮ้อพี่น้อง คุยไปคุยมาก็ได้ละเด้อลุคของวันศุกร์จ้าคลิปนี้ถ่ายทำนานมากพี่น้อง ห้าวันเต็มๆ แต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปใส่เสื้อกันหนาวเนาะถ่ายให้เบิ่งมือเดียวเด้อตอนใส่เสื้อกันหนาวแต่ถ่ายอยู่วันพฤหัสจ้ะ เพราะว่ามืออื่นๆถ่ายบ่ทันเด้อมันสายคนอื่นเขาอาจจะใส่เสื้อแจ็คเก็ตแค่ตัวเดียว
คน
แต่ของค่อยขอสองเด้อจ้าทางใดต้องอบอุ่นไว้ก่อนนะ ถ้าฮ้อนก็คอยทอดออกได้ เอาละเด้อพี่น้องน่าจะเรียบร้อยแล้วใดก็ขอลากันไปก่อนเด้อจ้า